สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิกานต์ พนรงค์ ชั้นม.3/3 เลขที่ 24 การลดปัญหาความขัดแย้ง เชื่อหรือไม่ว่าทุกๆนาทีมีความขัดแย้งเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ในคนทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ ทุกวัฒนธรรมความเชื่อ อาจเป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ในครอบครัว ที่ทำงาน เพื่อนฝูง เพื่อนบ้าน ไปจนถึงความขัดแย้งใหญ่ๆระดับประเทศ 1. คุยกันต่อหน้า เมื่อคุณมีปัญหาขัดแย้งกับผู้อื่น ควรพูดคุยกันต่อหน้า ซึ่งจะช่วยหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดกันได้เป็นอย่างดี ไม่ควรใช้วิธีส่งข้อความผ่านทางอีเมล จดหมาย โทรศัพท์ หรือพูดผ่านบุคคลที่สาม ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้มากยิ่งขึ้น 2. เจรจาในที่ส่วนตัว การเจรจาข้อพิพาทในสถานที่เปิดอาจมีตัวแปรอื่นๆยั่วยุให้เกิดข้อขัดแย้งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นทางที่ดีควรหาสถานที่ที่เป็นส่วนตัวที่คู่กรณีสามารถพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่ 3. ปลดปล่อยอารมณ์ เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้แสดงอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องที่ขัดแย้งอย่างเต็มที่ แต่ต้องเป็นไปด้วยความสงบ 4. รู้จักประนีประนอม จำไว้ว่าหากคุณต้องการแก้ปัญหาความขัดแย้งใดๆก็ตาม อย่ายึดติดกับความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ควรมีความยืดหยุ่น รับฟังความคิดของผู้อื่น 5. มีเป้าหมายร่วมกัน การให้คู่พิพาทร่วมกันทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกัน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างได้ผล โดยเฉพาะในที่ทำงาน 6. เขาคิดถูกก็ต้องยอมรับ ระหว่างการเจรจาหากคุณเห็นด้วยกับข้อโต้แย้งบางเรื่องของคู่กรณีที่มีเหตุผลดี คุณต้องรู้จักยอมรับไม่ต้องอายหรือกลัวเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีแต่ประการใดก็ได้ 7. เครียดหนักก็พักก่อน หากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีมากเกินกว่าจะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลละก็ขอให้หาเวลานอกแล้วออกจากสถานการณ์ที่ตึงเครียดและเมื่อจิตใจสงบลงค่อยกลับมาเจรจากันใหม่ในภายหลัง 8.
둘, 셋,
สอดแทรกอารมณ์ขัน การคลี่คลายสถานการณ์ขัดแย้งที่ดูตึงเครียดด้วยเรื่องตลกหรือขำขันอาจเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้อีกฝ่ายเข้าใจถึงสาเหตุที่คุณไม่เห็นด้วยกับความคิดของเขา 9. ขอความช่วยเหลือ เมื่อการพยายามแก้ปัญหาความขัดแย้งเกิดบานปลาย มีความรุนแรงข่มขู่ด่าทอหรือใช้กำลังเข้าร่วม โปรดอย่ารีรอที่จะขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก 10. ให้เวลาเยียวยาหากไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมลดละอาละวาดสลับให้การควรเจรจาเพื่อหาข้อยุติที่เป็นกลางไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ และหยุดข้อพิพาทไว้ชั่วคราว ขอบคุณค่ะ